ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นเขากล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้เอาพระมาให้พี่น้องชมอีกแล้วนะครับ ชื่อพระองค์นี้ว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ไฟอาจจะไม่ค่อยแจ้งไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ให้พี่น้องดูก็น่าจะรู้นะครับ น่าจะเห็นชัดเจนไหมฮะ นี่ฮะ ไฟไม่พร้อมนะครับ ผมว่าจะส่องไฟให้พี่น้องเห็นนะครับ ให้พี่น้องเห็นมวลสารเห็นชัดๆนะครับ เผื่อพี่น้องจะได้รู้นะครับ สมเด็จองค์นี้เขาเรียกว่าสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมถูกพิมพ์นะครับทำไมเขาจึงบอกว่าพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ เขาดูตรงนี้นะครับเขาดูเกศขององค์พระท่านนี่จะไม่ยาวนะครับ จะเป็นเหมือนเกศเหมือนบัวตูมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเขาจึงมองแบบนี้นะครับ พิมพ์เกศบัวตูมเขาจะมองที่เกศนะครับ จะไม่วิ่งยาวถึงซุ้มนะครับ แล้วก็จะเป็นเกศจะเป็นเหมือนบัวตูมอะคิดง่ายๆนะครับ แล้วก็องค์พระท่านจะมีหูนะครับ ฝั่งนี้จะเห็นชัด ฝั่งนี้จะเห็นรางๆนะครับ แล้วก็มีฐานแซมตรงนี้นะครับ ฐานแซม ถ้าเราใช้กล้องเราก็จะเห็นฐานแซมนะครับ เห็นนะครับ มันมองไม่ชัดเนาะ ผมก็สั่นๆด้วยนะครับ เพราะว่ากลางคืนนะครับเนาะ ไหนล่ะครับ ไหนล่ะครับ <laughs> มองไม่เห็นครับ ขอโทษขอโทษครับ ขอโทษ มองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแล้วครับ มองไม่เห็นก็ให้พี่น้องดูไกลๆเอาก็ได้ครับ ดูไกลๆเอาเนาะ พี่น้องก็อาจจะ ถ้าพี่น้องบางท่านเคยเห็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม พี่น้องก็จะรู้แหละครับ นี่ครับ มวลสารเขาก็เหมือนสมเด็จวัดระฆังทั่วไปแหละครับ เหมือนวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แหละครับ ก็มีนางดินนางกำแพงอะไรเงี้ย เนี่ยนะครับ เนี่ยดินนางกำแพง ดินซุ้มกอ ดินพระรอดนะครับ แล้วก็มีเม็ดดำๆ เม็ดแดงๆ เม็ดดำๆก็เป็นพวกเกี่ยวกับหินนะครับ เป็นหินครกที่เขาบดให้ละเอียดนะครับ แล้วก็มาผสมผสานนะครับ <coughs> วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมก็ให้พี่น้องศึกษาด้วยไปด้วยกันนะครับ มีอะไรคอมเมนต์เข้ามาครับ นี่ครับ ดินสีแดงๆนะครับเขาเรียกว่าดินซุ้มกอนะครับนี่ก็เห็นอยู่ครับ เราก็ไม่ได้ใช้หรอกครับ พระก็ยังเก็บไว้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยเนื้อก็เลยไม่ค่อยหนึบนุ่มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องดูดีๆ พี่น้องก็จะรู้ครับว่านี่สมเด็จพิมพ์วัดระฆังเกศบัวตูมแน่นอนครับนะฮะ เดี๋ยวผมให้พี่น้องส่องกล้องสักนิดหนึ่งให้พี่น้องดูกล้องก่อนนะครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ มีเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ นี่ฮะ พี่น้องบางท่านก็ว่าคิดว่าเป็นพระใหม่นะครับไม่ใช่นะครับแล้วก็มีชายจีวรนะครับชายจีวรตรงใต้รักแร้ท่านเห็นไหมครับเห็นชัดเจนไหมครับ ชายจีวรใต้รักแร้ท่านนะครับ เนี่ยผมจะให้พี่น้องดูนะครับดูไปเรื่อยๆไปด้วยกันนะครับ เราจะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับเห็นไหมฮะ มีหูอยู่ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเห็นไม่ชัดรางๆนะ เห็นไหมฮะ เนี่ยพระเก่านะครับพระเก่าเป็นแบบนี้สมเด็จวัดระฆังนะครับจะเป็นพระที่แบบสวยงามนะครับหนึบนุ่มนะครับ เนื้อองค์พระท่านเนี่ยจะหนึบนุ่มมากนะครับเนี่ย ผมให้พี่น้องเห็น ดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ จะมีแตกลายงานะครับร้าวหมดแล้วนะครับ สวยมากครับองค์นี้ยอมรับว่าสวยมากจริงๆสวยจริงนะครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ย ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีรอยเหมือนกระดาน รอยปาดนะครับ รอยเขาวางพิมพ์แม่พิมพ์นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็ พยายามสืบทอดเจตนารมณ์ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ เราอาจจะ ไม่ใช่มืออาชีพนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วผมก็อยากจะให้พี่น้องได้เห็นนะครับได้เห็นว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม เป็นยังไงนะครับเป็นยังไง นี่ฮะ จำพิมพ์ดีๆนะครับท่านจะมีหูนะครับ มีหู มีฐานแซมรางๆนะครับ ฐานแซมรางๆนี่ครับ มีหูมีฐานแซมรางๆ เกศจะไม่ยาวจะไม่ชนซุ้มนะครับเขาจึงเรียกว่าเกศบัวตูมนะครับลักษณะเกศขององค์พระท่านจะเป็นเหมือนบัวตูมนะครับบางท่านก็ เข้าใจผิดว่าโอ้สมเด็จวัดเกศบัวตูม มีตั้งกี่ละมีหลายพิมพ์อะไรเงี้ยหลายพิมพ์ก็จริงนะครับแต่ยังไงพิมพ์ของวัดเกศบัวตูมเนี่ยยังไงก็ต้อง ไม่ยาวนะเกศไม่ยาวนะครับเห็นไหม เกศจะไม่ยาว เป็นเกศเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ สังกตพิมพ์เจดีย์นะครับเป็นพิมพ์เจดีย์พิมพ์เจดีย์ แกะมาจากพิมพ์เจดีย์นะครับลักษณะองค์พระจะเหมือนพิมพ์เจดีย์นะครับ เห็นไหมฮะ บริเวณแขนของท่านเนี่ยจะ โค้งเป็นสวยงามครับเป็นจบกันนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยสวยงามไหมครับ ผมก็ให้พี่น้องดู เป็นวิทยาทานนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแล้วครับแต่ว่าผมจำพระเกศบัวตูมได้ครับจำพิมพ์ได้นะครับ และพระอีกองค์หนึ่งที่ผมจำได้ก็คือสมเด็จกรุใหม่นะครับบางขุนพรหมกรุใหม่พิมพ์ใหญ่นะผมจำได้ครับผมจำได้เพราะเรามีนะครับเรามีอยู่องค์หนึ่งเห็นไหมฮะ ให้พี่น้องดูข้างๆนะครับนี่ พระเก่าๆก็จะเป็นลักษณะเนื้อจะ หนึบนุ่มจอดกันนะครับแล้วก็ ดินนางกำพงนางกำแพงก็จะเห็นชัดเจนนะครับ เห็นชัดเจน เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับเนี่ย เขาจะเป็นดิน ซุ้มกอดินนางกำแพงนะครับมีเม็ดหยกด้วยนะครับเม็ดหยกจะ อยู่ด้านฐานนี่นะครับ แต่ว่าไฟมันแจ้งจัดก็พี่น้องอาจจะมองไม่เห็นหรอกครับ คร่าวๆนะครับเนาะ ให้พี่น้องชมกัน ผมก็พูดอะไรไม่ค่อยเป็นแต่ผมรู้ว่าเป็นพิมพ์วัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมแน่นอนครับเห็นไหมฮะเนี่ยให้พี่น้องดูชัดๆก่อนเดี๋ยวผมจะปล่อยมือนะครับปล่อยมือให้พี่น้องเห็นเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ชัดเจนไหมครับผม เนื้อจะสวยงามมากครับ สมเด็จวัดระฆังเนื้อจะสวยงามมากเลยนะครับจะสวยงามมาก นี่ไม่เคยล้างนะครับแต่ว่าพระมาเป็นอย่างนี้เองเพราะว่าพระเขาเก็บมาอย่างดีนะครับ เก็บมาอย่างดีไม่ได้โดนลมโดนแดดอะไรหรอกครับเนี่ยเห็นไหมฮะ แต่ว่า ต่อให้เก็บไว้ในที่มิดชิดยังไงก็ช่างแต่ก็ต้องปริต้องแตกต้องร้าวอยู่แล้วนะครับเนี่ยซุ้มเนี่ยก็ปริหมดแล้วครับ เพราะว่าความแห้งไปตามกาลเวลานะครับเมื่อหลายๆปีเข้าแห้งกรักเนี่ยองค์นี้แห้งมากเลยครับ แห้งกรักเลยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยงามมากครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็เอาแค่สมเด็จบางไม่ใช่สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูมมาให้พี่น้องชมนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ พี่น้องทุกท่านนะครับที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ และเราศึกษาไปด้วยกันนะครับเนาะก็ขอบคุณนะครับวันนี้ขอจบการถ่ายทอดวิดีโอเพียง เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ